สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเมนูอันกับแกล้มครับ มื้อนี้เป็นเมนูไส้ครับ ไส้ย่าง ย่างเตาถ่านครับ ไหม้แน่บ่ไหม้แน่ เอ้า น้องวุ้นหรือน้องวายครับสิตัดมื้อนี้
น้องวาย
ให้น้องวายตัดครับ เอาตอนนี้ก่อนเลย แจ่วสูตรเด็ดครับ เบิ่ง เกือบเหี่ย ลาดมานำครับ
<laughs>
แซ่บๆ ครับ มื้อนี้ให้คนจอยเป็นผู้ตัดให้กิน
เป็นตาสิได้กินอยู่บ่
หอมครับ
ค่ะ
นี่มาให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ โอ้ย หอนครับมื้อนี้ แซ่บๆ ยามมื้อแลง
กรรไกรบ่เข้า
แม่นบ่ แม่นคนตัดบ่เป็นพี่ ใส่หน้าให้พี่น้องเขาเบิ่ง
แม่นสิคนตัดบ่เป็นหรอวะ
แซ่บๆ มื้อนี้ได้ผักหอมซี่ครับ มาแกล้ม รสเด็ด เป็นเมนูกับแกล้มเด้อครับมื้อนี้ มายามมื้อแลง <laughs> แดดส่องครับ <laughs> ตะเว็นบ่ตกดินจักเทื่อ หาฮ่มบ่ได้ครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาไว้ก่อน อยากซีมได้บาดนี้ เอาเลยสองตอน น้องวุ้นลงมือเลยครับ มา คนตัดนี่ตัดแล้วซะก่อนจั่งกิน น้ำจิ้มสูตรเด็ดอีหลี
ครับ
พอก่อนคนจอยเฮา ตอนนี้เดี๋ยวจั่งตัดใหม่ กินซะก่อน
เจ็บคอเลยขึ้นมา กับแกล้ม
<laughs> บ่ได้ใส่ข้าวครับมื้อนี้ พิเศษ
เอาได้ตัดให้ ตอนนี้โพด
เบิ่งผู้เจ้านำนะ แจ่วสูตรพิเศษครับ แจ่วมะขามเปียก หอมมะขามอยู่
หอม
เถียงน้อยครับ มันเจอขึ้นไปถ่ายอยู่เถียง
แต่มื้อนี้มันมืด
จะมีนั่งอยู่ใส่กระแดดส่องครับ เบิ่ง ผักหอมป้อมงามๆ ครับ ปุ่ม
น้องป้อม
ของผู้จอยเอาทันหมู อันนี้ข้อครับ ข้อหมูย่าง เมนูลดหุ่นครับมื้อนี้ กินเพื่อพี่น้องเฮา ผู้เป็นลดหุ่น
นู่นก็ลดหุ่นแหละ
บ่ ลดหุ่น ไส้ น้อยพี่น้องถาม ไส้หมูครับ ไส้หมูย่าง แซ่บ
พี่น้องบางคนก็คิดว่าเป็นไส้งัว
แม่น มึง
มีเสียงนำ
มันมีน้ำมัน
อันนี้เนื้อ
มันยำง่ายครับ จิ้มแจ่วเลย เปรี้ยวหวานแจ่ว แจ่วส้ม
แจ่วส้มนั่นได้ แจ่วมะขาม เอา
ครับ แซ่บยามมื้อแลงครับมื้อนี้
แลง ตะวันสิตกดินละ
เมนูกับแกล้มขนาดมึง กะขึ้นมาเอา
กินเพื่อพี่เพื่อน้องนำ
กินเพื่ออะไรบ่
ยังเลย
ถั่ว เอาคนจอยเอา เพิ่นบ่ค่อยกินหลายดอกครับ <laughs> คนจอย เอาพอดีพอดีครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มึง โหระพา แม่นบ่
ใบใหญ่
ๆ งาม
น้องวายปลูกเอง
ตัวพี่น้องอะ น้องวายปลูกเอง เห็นบ่น้องวุ้น มึงครับ แจ่วเพิ่นหวดมานำ
ผู้ใดเห็นหวด
ให้กิน เดี๋ยวพ่อดำสิตักสู่กินมื้อนี้
น้องจอยตัดยาว
เมนูไส้ แบบว่า
เห็นไหม กันเข้าไม่เข้า
บ่ครับ ตัดบ่ถืกลายเพิ่นนะครับ เข้าดีครับเพิ่นไก่ พ่อดำตัดนี่บ่ต้องห่วงนะครับ
เข้ามือเจ้าของ
บ่ น้องกันกินนำบ่ได้ ตอนใหญ่โพดเพิ่นว่า ยังอุ่นๆอยู่เลยนี่ กรีดบ่น้องวาย เอาเลยครับ
โอ้ อุ่น
ๆ นี่ ตัดมันต้องแนวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ใส่เข้าไป นี่ ตัวนี้มันมียา เอาเบิ่งบาด ออด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เพื่อกันแน่
บ่ได้ บ่ได้
โอเค รสชาติเป็นจั่งใดพ่อดำ
เดี๋ยวฟ้าวถามถึงรสชาติ งำบ่ทันขาดอยู่
คือพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าพี่น้องอะ อยากให้พ่อดำนะลิ้มรสชาตินานๆ
เอือกรสบาดนี้ เตะเข้าโกแล้วครับ ไง บ่เอา ลงไว้
เอา
อุตส่าห์เสื่องไว้ ยังเอามากินอยู่ แกมผักแกมหมี่เข้าไป โอ้ คัก
รู้สึกหนาว
บ่ ไงคักครับ พ่อดำตัด <laughs> ระวังกรีดคอ
ปอลงโกโลด มันมัน
เอาคนจอยสู้เขาของ นั่น ตะเว็นสิตกดินนะพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงครับช่วงนี้ ถ้าแม่นฝนตกอีกจักหน่อยนี่เขียดฮ้องบ่ได้เบาได้นี่นะ ตอนใหญ่แล้วยำบ่ขาด ไก่ตนเนาะ <laughs> ยำยำยำมือ มันก็อยากเหนียวแหน่จักหน่อยครับ ของมันเป็นกับแกล้ม อันนี้พ่อดำบ่ได้ต้มเหิง ต้มคราวหนึ่งแล้วมาย่าง ถ้าแม่นว่าบ่ต้มน่ะมันย่างบ่อยากสุกครับ
แต่ก็แซ่บเด้อพ่อดำ
ครับบ่
แซ่บ น้ำจิ้มเขาน่ะแซ่บแซ่บ แม่นกเฮ็ดให้อะ
บ่แซ่บ <laughs> แซ่บคือกันแหล้ว เปรี้ยวหวานครับ แต่ว่าน้ำจิ้มมันก็จะหอมมะขาม ว่าได้แจ่วมะขามครับ เหนียวดีขนาด
เก่งเกิน
ผ่านละ
ผ่านแล้ว
เราเจอคำใหญ่ครับบางอย่าง อิ่มไปหลายเติบ
มักกินเกรียมกรอบ
กรอบ
ยังวนหัวเชือกอิ่มเนี่ย
สู้เพื่อพี่น้องได้ไหม น้องบอกกี่ตอน
สู้เพื่อลุงป้อม
ให้มันเหลือแต่นี่ครับ เอามาสู่แม่นกกิน มากินส้มกันดีได้ครับ มื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็ถือว่ารบกวนเวลาพี่น้องเข้ามาเฮิงแล้วครับ
เพื่อลุงป้อม
เอ้า
เมื่อกี้เพื่อพี่เพื่อน้อง
เอาละครับ เอาพอดีแซ่บๆครับ มื้อนี้เป็นเมนูหมักย่าง ย่างฝากพี่ต่อน้องเฮา อันนี้มันเป็นตะไลเนี่ย อันนี้มันเป็นตารางเถียงครับ ที่เหลียวเห็น บางเทื่อบ่าวดำก็ไปถ่ายทางนั้น บางเทื่อก็ขึ้นถ่ายทางเถียงครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ เอาครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เมนูกับแกล้มนี้เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ <laughs> ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ